สวัสดีค่ะหมอเกตุนะคะ แพทย์หญิงกาญจนธรศรีสุคน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพและก็ความงามค่ะ เบื้องลึกจริงๆแล้วอะค่ะ ตระกูลของหมอเองเนี่ยสืบทอดโนว์ฮาวที่เป็นแพทย์แผนจีนนะคะ ซึ่งมีอายุกว่า100 ปีแล้ว ก็คือบรรพบุรุษของหมอเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อที่เป็นคุณหมอยาจีนนะคะ สืบทอดลงมาเป็นหมอเองนะคะ แล้วก็สามีที่ รับโนว์ฮาวตัวเนี้ยเข้ามาบูรณาการรักษาคนไข้ในคลินิก วิธีการดูแลรักษาคนไข้ของหมอก็คือจะเป็นวิธีแผนตะวันออกผสมผสานกับแผนตะวันตก เพราะว่าเราอะค่ะพบว่าปัญหาของคนไข้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความงาม ทั้งสิวหรือว่าอ้วนลงพุงเป็นฝ้าต่างๆที่คน กังวลเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก แท้ที่จริงแล้วอะค่ะ ถ้าจะรักษาให้หายขาดหรือดูแลแบบยั่งยืนน่ะ จะต้องขุดรากลึกข้างในว่าเป็นจากอะไร ซึ่งตรงนี้ค่ะหมอก็จะรักษาแบบบูรณาการ เนื่องจากว่าถ้าเรารักษาแบบฉาบฉวยก็จะเป็นปัญหาที่วนลูปค่ะ อย่างเช่นบางคนบอกว่าเป็นสิวตลอดชีวิตเลยค่ะหมอ เป็นสิววนลูปวนไปวนมา รักษาหายแล้วรอบนึง เดี๋ยวก็กลับมาเป็นใหม่ เนื่องจากว่าทุกคนนะคะไม่รู้วิธีในการดูแลตัวเอง บางคนเป็นสิวเนื่องจากการเสียสมดุลจากภายใน แบบนี้เราก็ต้องแก้ไขจากข้างในค่ะ ปัญหาถึงจะถูกแก้แบบยั่งยืน